เคยสังเกตไหมคะว่าเวลาที่เราพลังงานตกเนี่ยเราจะทำงานได้ออกมาไม่ดีนะคะไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานบ้านนะคะงานราษฎร์งานหลวงนะคะก็ว่าไปนะคะทุกครั้งที่พลังงานตกเนี่ยเราก็จะทำออกมา ไม่ดีนะคะเนาะและที่สำคัญนะทุกครั้งที่เราพลังงานตกเนี่ยถ้าเราปล่อยอารมณ์ให้มันตกไปอยู่แบบนั้นอะมันยิ่งทำให้เราเครียดนะ เพราะว่าทุกครั้งที่พลังงานตกเราก็จะทำงานออกมาไม่ดีใช่ไหมคะแล้วก็คนรอบข้างเนี่ยก็จะมีเราก็จะมีความรู้สึก ไม่ดีไม่ดีสักทุกอย่างนะคะมันก็เลยทำให้เราเครียดไปหน้าเนาะดังนั้นน้อยเชื่อว่าทุกคนล้วนแล้วแต่มีพลังงานที่ค่อนข้างที่จำกัดนะคะดังนั้นการที่เราจะบริหารพลังงานของเราให้มีความรู้สึกดีให้มีอ่าสดชื่นอยู่ตลอดเวลานี้ก็เป็นเรื่องสำคัญเนาะวันนี้น้อยก็มีเทคนิคนะคะที่จะมาช่วยในเรื่องของบริหารพลังงานตัวเองยังไงนะคะให้มีความสุขอยู่ตลอดเวลานะคะสิ่งที่น้อยทำอันดับแรกนะคะก็คือน้อยจะทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะค่อนข้างที่จะมีประโยชน์เนาะเพราะว่าอันที่จริงไม่ใช่ว่าเป็นคนที่แบบว่าเออทานแต่ของมีประโยชน์อยู่ตลอดเวลานะอันที่จริงเป็นคนที่ชอบทานของหวานนะคะแต่ทุกครั้งที่ทานของหวานจะสังเกตเห็นตัวเองว่าจะเป็นคนที่มันมันจะหิวบ่อยนะคะทุกครั้งที่ทานของหวานทานน้ำตาลเข้าไปมันจะหิวบ่อยพอเราหิวบ่อยมันก็ทำให้เราหาของกินบ่อยพอเราหาของกินบ่อยแล้วเนี่ย มันก็มีความเครียดเพราะว่ากลัวตัวเองอ้วนนะคะแล้วก็จะโทษตัวเองว่าทำไมอุ๊ยทานอีกแล้วเหรอเนี่ยเดี๋ยวน้ำหนักขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะก็จะโทษตัวเองดังนั้นการที่เราทานอาหารที่มีประโยชน์เนาะไม่ไม่เน้นน้ำตาลเยอะนะคะมันก็จะทำให้เราอิ่มนานนะคะและที่สำคัญเราก็จะไม่โทษตัวเองมันก็จะทำให้เรารู้สึกขอบคุณตัวเองเนาะสองนะคะก็คือพักผ่อนให้เพียงพอนะคะทุกวันนี้นะคะถ้าวันไหนเคยเป็นไหมคะถ้าวันไหนที่เราพักผ่อนไม่เพียงพอตื่นเช้าขึ้นมางัวเงียขี้เกียจทำงานนะคะและที่สำคัญมันไม่สดชื่นนะคะดังนั้นการที่นอนพักผ่อนเพียงพอนี่ก็ ก็แบบสำคัญเหมือนกันนะนะคะถ้าเราได้นอนพักผ่อนเพียงพอตื่นเช้าขึ้นมาเราจะรู้สึกสดชื่นนะคะแล้วก็ เฟรชนะคะตื่นเช้าขึ้นมาพร้อมรับทุกอย่างนะคะพร้อมรับ ทุกสถานการณ์นะคะและสามนะคะสิ่งที่น้อยทำประจำก็คือเอาตัวเองออกไปอยู่กับธรรมชาตินะคะเอาตัวเองไปอยู่ที่เงียบๆลมพัด วอยๆนะ <laughs> ลมพัดแบบเย็นๆนะคะเนาะชอบเวลาที่ไปอยู่กับธรรมชาติมันจะทำให้เรารู้สึกสดชื่นและที่สำคัญก็ทำให้เราได้อยู่กับตัวเองมากขึ้นได้คุยกับตัวเองมากขึ้นนะคะก็เป็นสามวิธีนะคะที่น้อยใช้กับตัวเองเป็นประจำเนาะถ้าใครที่แบบ ไม่ค่อยที่ได้เจอธรรมชาตินะคะก็วันไหนที่เป็นวันหยุดเนาะลองหาทำเลนะคะที่ค่อนข้างที่เป็นธรรมชาติหรือนะคะอาจจะปลูกต้นไม้ไว้ในกระถางนะแล้วเช้าขึ้นมาเนี่ยตื่นขึ้นมาเนี่ยวันหยุดเนี่ยมานั่งคุยกับต้นไม้ได้เลยนะ น้อยทำบ่อยมากนะคะก็เป็นเทคนิคที่น้อยใช้กับตัวเองเป็นประจำนะคะหรือถ้าใครมีเทคนิคดีๆที่อยากที่จะมาแบ่งปันนะคะสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะคะก็คอมเมนต์นะคะมาแบ่งปันกันได้นะคะแล้วที่สำคัญเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดให้กำลังใจด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ